สวัสดีครับ ครูพักลักจำ by PingPong นะครับผมกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมีสาระดีๆนะครับผมเอามาฝากเพื่อนๆนะครับผม ซึ่งเป็นคลิป ที่จะมาบอกว่า ทำไมเราไม่ควรเอาสายชาร์จนะครับผมไปเสียบเพื่อเปิด test หรือเปิดฟังเพลงนะครับกับแอมป์จิ๋วของเรานะครับผม เนาะ ซึ่งปัญหาเนี้ยมันทำให้เพื่อนๆนะครับ ทำให้แอมป์ที่เพื่อนๆซื้อมาเนี่ยมันเสียบ่อยพังบ่อยนะครับผมแล้วก็ ส่งงานมาซ่อมกันเนาะผมก็เลยชี้มาบอกแล้วกันเนาะมาเป็นกระบอกเสียงนะครับผมในการแชร์นะครับผมว่าอย่าใช้สายชาร์จนะครับในการเปิดนะฮะ เพราะว่ามันจะทำให้แอมป์พังนะครับผมมันพังยังไงนะฮะก็เดี๋ยวนี้จะมาสาธิตให้ดูสั้นๆนะครับผมก็คลิปไม่ยาวนะครับ ก็หลายๆท่านก็คือคิดว่าเอ้ยมันก็แทนแบตได้นี่นะก็คือแบบเป็น ตัวชาร์จก็มันก็มีไฟเหมือนกันแรงดันไฟเท่ากันเท่ากับแบตเลยนะครับแต่ว่า เอามาเสียบเปิดแล้วเอ้ยมันก็ติดไปครับผมสักพักหนึ่งอ้าวอยู่ๆแอมไม่ติดตัวชาร์จมีปัญหาหรือเปล่านะครับผมไม่ใช่นะฮะ ก็แอมพังไปนะครับผม แล้วก็ถ้าใครตามเพจ Facebook ผมเนาะผมก็เคยโพสต์นะครับว่า สิ่งที่ทำให้แอมพังมันเกิดจากอะไรก็เกิดจากตัวชาร์จนะฮะ มาดูกันเนาะ หน้าตามันคล้ายๆกันเลยนะครับผมนี่นะฮะ charger กับอะแดปเตอร์นะครับ เราต้องแยกนะครับผม AC DC adapter เนี่ยตัวเนี้ย มันจะแปลงไฟจากไฟบ้านนะครับเป็นไฟตรงนะครับผมก็คือไฟ DC จาก AC เป็น DC นะครับผมจาก AC เป็น DC นะครับ ซึ่ง มันจะปล่อยกระแสที่คงที่มากๆเลยนะครับผมปล่อยกระแสคงที่นิ่งๆเลยนะครับผมก็คือ จ่ายเท่าไรจ่ายเท่านั้นตลอดนะครับผมไม่มีหายนะครับไม่มีตัดนะครับผมเต็มที่ของมันนะครับ เนาะก็คือถ้าตัวเนี้ยก็อยู่15โวลต์2แอมป์นะครับมันก็จ่ายอยู่แค่นี้ครับผมก็คือมันก็จ่ายอยู่ตลอด นะฮะมันก็แต่ว่ามันเอาไปชาร์จแบตไม่ได้นะครับผมนะฮะ ซึ่งพวกกระแสภายในเราก็ไม่รู้นะว่าทำไมมันถึงชาร์จไม่ได้ครับแต่ว่ามันมีหน้าที่เปลี่ยนไฟจากไฟกระแสสลับหรือว่าไฟบ้านเนี่ยไปเป็นกระแสตรงนะครับหรือว่าไฟ DC เนาะ ก็คือหน้าที่ของมันเลยครับ มีข้อมูลที่มันออกไปเท่าไหร่มันออกเท่านั้นตลอดนะครับ ส่วนตัวนี้นี่ฮะ Lithium Battery Charger นะครับผม ซึ่ง บางคนเข้าใจผิดว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคืออะแดปเตอร์โอเคครับผมชื่อเนี่ยมันคืออะแดปเตอร์เหมือนกันนะครับผมเขาเรียกว่าอะแดปเตอร์เนาะอะแดปเตอร์คือการเปลี่ยนแปลงอะแดปนะครับผม อะแดปเตอร์ตัวเนี้ยแต่มันเป็นหน้าที่คือมันคือ charger นะครับผมเขาก็เขียนบอกไว้เนาะ Lithium Battery Charger นะครับไอ้ตัวนี้คือ AC/DC Adapter เลยนะครับนะฮะ ตัวนี้ก็คือปล่อยไฟอยู่ที่ 16.8 โวลต์นะครับผม 2 แอมป์นะครับซึ่งจริงๆแอมป์ตัวเนี้ยแอมป์มันไม่ถึงแล้วนะครับถ้าเรามาเทียบกันนะครับผมถ้าเราจับเทียบมันจะรู้เลยนะครับว่าตัวเนี้ยมันเบามากเลยครับตัวเนี้ย แข็งแรงมากหนักมากนะครับผม แต่ว่าผมไม่มีน้ำหนักให้ชั่งให้ดูเนาะ ตัวนี้มันจะหนักมากซึ่ง อุปกรณ์ภายในมันน่าจะเต็มเลยนะครับแต่ตัวเนี้ย เบาๆเลยนะครับผมโล่งๆเลยนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสียบกันนะครับ ส่วนใหญ่นะครับผม ตัว DC adapter เนี่ยAC DC adapter นะครับเขาจะทำไฟมาคือเป็นไฟสีฟ้าๆนะครับนี่ฮะ เป็นไฟสีฟ้าเนาะนี่ฮะสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับหรือว่า บางเจ้าอาจจะเป็นสีเขียวก็เป็นได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะเห็นเป็นตัวไฟสีฟ้านะครับ ซึ่ง ดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการ เสียบ เข้าไปที่แอมป์ผมเนาะอันนี้คือผมต่อวงจรไว้นะครับ เสียบไปนะครับ แล้วเปิดเนาะเดี๋ยวเปิดแอมป์นะครับ เดี๋ยวให้สังเกตไฟเนาะ1 2 3ปึ้ง ทุกอย่างติดหมดพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่นะฮะติดหมดเลย เดี๋ยวเชื่อมต่อนะครับผม เชื่อมต่อแล้วเนาะ เราก็สามารถเปิดเพลงได้นะฮะ เนี่ย ดูนะครับผมไม่มีการกระพริบการอะไรเลยนะครับผมนิ่งทุกอย่างนะฮะ คือ ไฟมันออกไปเท่าไหร่คือมันออกตลอดนะครับปล่อยตลอดปล่อยตลอด ปล่อยไปเสิร์ฟให้กับแอมป์ตลอดนะครับผม โอเคเนาะ เดี๋ยวหยุดเพลงก่อนนะครับ ปิดไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกรอบนะครับผมดูนะฮะเปิดนะครับ1 2 3ปึ้งอาจจะมีกระพริบบ้างตอนแรกซึ่งมันดึงกระแสนะครับผมดึงกระแสไปปุ๊บแต่พอมันจ่ายไปเต็มที่แล้วมันก็นิ่งไม่มีกระพริบแล้วนะครับเห็นไหมฮะ แล้วกดเพลย์ได้เล่นได้นะครับผม
ปวดร้าวเดี๋ยวเราร้อนรน
นะไฟก็นิ่งๆเลยนะครับ โอเคครับผม มาดูต่อไปนะครับผม ตัวนี้เป็น AC DC adapter นะครับ ต่อไปนะฮะ ผมจะลองใช้สายชาร์จนะครับผมในการเปิดนะครับ สายชาร์จเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับผม มันก็จะเข้าจะทำมาคือเป็นไฟสีเขียวนะครับเป็นไฟสีเขียว เพื่อที่จะให้รู้ว่า status ของมันคือตอนเนี้ยมันไม่มีการชาร์จหรือแบตเตอรี่เต็มนะครับมันก็จะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วถ้าเวลามันชาร์จแบตนะครับผมจะผมลองดูนะครับว่าชาร์จได้หรือเปล่า ตอนนี้ผมก็มีแบตตัวนี้นะครับ แบต 16.8 โวลต์เช่นเดียวกันนะครับผม4เซลล์นะครับเป็นลิเธียมไอออนนะฮะ4เซลล์นะครับ เวลาเสียบชาร์จปุ๊บเนี่ย มันจะมีการตอนเนี้ยมันยังไม่ปล่อยกระแสไฟนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมองว่า status ของมันคือมันไม่มีการจ่ายโหลดหรือว่าไปชาร์จแบตอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับมันก็เลยเขียวพอเราเสียบจ่ายปุ๊บ นี่ครับมันจะเริ่มทำการชาร์จ ก็คือปล่อยกระแสเข้ามาที่แบตของเรานะครับผมให้มันเต็ม พอเต็มปุ๊บ แบตก็BMS มันก็จะสั่งตัดพอตัดเสร็จปุ๊บตัวนี้มันก็ไม่จ่ายกระแสมันก็จะเขียวนะฮะผมมองภาพออกนะครับ ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายท่านพอไม่มีแบตนะครับผมก็เลยอยากเฮ้ยเรามีตัวชาร์จแบตนี่ว่าแต่ว่า อยากลองแอมป์อะอยากเปิดแอมป์นะครับอันนี้ก็เสี่ยงนะครับผมมาสาธิตให้เนี่ยก็คือเสี่ยงอยู่นะครับว่า แอมป์ผมจะพังหรือเปล่านะฮะ ก็ มาดูครับว่าเดี๋ยวพอผมเสียบไปนะครับนี่เดี๋ยวผมเสียบแล้วนะ เสียบไปปุ๊บ เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับให้เพื่อนๆมองมาที่ ตัวไฟของชาร์จแบตนะครับตัวชาร์จนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างซึ่งแอมป์ตัวเนี้ย ผมโมคาปาด้วยนะโมคาปาแรงจ่ายไฟก็คือพอไฟเข้ามาปุ๊บมันก็จะมาชาร์จตรงนี้ก่อนเนาะมาเต็มตรงนี้ก่อนแล้วค่อยปล่อยไปภาคต่างๆเนาะ นะครับดูนะฮะ1 2 3นี่ฮะเห็นไหมครับเห็นไหมครับ กระพริบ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 นี่ แล้วมันถึงจะติดนะครับผมเห็นไหมฮะ ตอนนี้แอมยังไม่ติดนะครับผมต้องปลุกแอมด้วยนะ เนี่ยเห็นไหมครับ ดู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 ให้ดูครับนี่นี่นี่ ฮะ เห็นไหมฮะ ดูนะครับตอนเนี้ย มันบอกว่า เฮ้ยตอนเนี้ยเรามีการดึงไฟนายไปนะ เฮ้ยนายจ่ายไฟให้เราหน่อยโอเคครับเราจ่ายให้นายอยู่ เนี่ยตอนนี้เราจ่ายให้นายอยู่นะ ไฟเราเลยสีแดงไง เห็นไหมอันนี้คือพูดกันภาษาบ้านๆนะครับที่แบบให้เข้าใจง่ายๆเนาะ เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงให้ดูนะครับว่าตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้น นะดังครับผมดังนะฮะ ดังปกตินะครับ แต่ว่าไฟมันกระพริบใช่ไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ผมพอแล้วกันเนาะเอาแค่สาธิตนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวแอมป์ผมจะพัง เห็นไหมฮะพอปิดปุ๊บมันไม่มีการแจกกระแสไฟละ มันก็เขียว โอเค เราแอมเก็บก่อนนะครับ เรามาพูดถึงนี้แล้วกันเนาะ ก็คือว่า ไอตัวชาร์จแบตเนี่ยมันคือพอมันรู้ว่ามันจะต้องจ่ายไฟเนี่ย มันก็จะจ่าย แต่พอมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ต้องจ่ายไฟแล้วมันก็ตัด ซึ่งมันตัดจ่าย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 ไม่เหมือนกับตัว AC/DC adapter ตัวนี้คือมันจ่ายตลอดจ่ายนิ่งๆไฟนิ่งๆเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันจ่ายบ้างตัดบ้างจ่ายบ้างตัดบ้างไอชิปบลูทูธของเรานะครับผมชิปบลูทูธตัวเนี้ย มันก็งงสิครับมันงงว่าเอ้ยมึงจะมาหรือไม่มา จะไปหรือมาหรือไปหรือมาสุดท้ายครับเสร็จปุ๊บเพี้ยนไหม้ร้อน มันก็ทำให้เป็นสาเหตุที่ทำให้ แอมเราพังคือแอมเราเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเราใช้ตัวเนี้ยมาเปิดนะครับตัวสายชาร์จแบตเนี่ยมาเปิดเนี่ย ภาคอื่นไม่เสียครับผมนอกจากชิปบลูทูธนะครับผมชิปบลูทูธไปแน่นอนนะครับผมที่เปิดไม่ติดกันเนี่ยก็เพราะชิปบลูทูธตัวเดียวนะครับผม บางทีค่าซ่อมไม่คุ้มกับตัวซื้อใหม่ด้วยซ้ำเนาะ นะฮะ เนี่ยต่างๆนานาทั้งนั้นเลยครับผมแล้วก็ถ้าเป็นพวก TB21 เนี่ย ก็จะมี2เอฟเฟกต์ก็คือ1ชิปบลูทูธพัง2ไอตัว IC regulator ตัวนี้ผมถอดออกไปแล้วเนาะ ปกติจะมี IC 3ขาตัวนี้นะครับ regulator ตัวนี้ร้อนจี้เลยนะครับพอร้อนจี้ปุ๊บพวกไฟทะลุเสร็จปุ๊บทำให้ IC บลูทูธพัง สุดท้ายก็ต้องยกจุดนี้ออกจุดนี้ออก R ตัวนี้เหมือนกันนะครับ R 10 โอห์มตัวเนี้ย ตรง R7 เนี่ย10 โอห์มเนี่ยไหม้เช่นเดียวกันนะครับ HT21 ก็เช่นเดียวกันครับผม HT21 จะมีอยู่ก็คือ ชิปบลูทูธพังแล้วก็ R ตัวนี้ไหม้บางที IC ตัวนี้ก็เสียด้วยนะครับ IC ปล่อยไฟ5โวลต์ให้กับตัวบลูทูธเนี่ยนะฮะก็คือชุดเนี้ยมันจะปล่อยไฟ5โวลต์ให้กับ IC บลูทูธนะครับผมเพื่อให้มันทำงานเนาะถ้ามันพังสุดท้ายเอาตัวนี้ก็พังนะครับ นี่แหละครับผมก็คือปัญหาอันนี้เอาแบบว่าพูดกันให้เข้าใจง่ายๆไม่ต้องมีหลักการใดๆทั้งสิ้นนะครับผม อยากให้เพื่อนๆระมัดระวังในการใช้งานนะครับผมอย่าใช้ไอตัว สายชาร์จนะครับผมจะใช้สายชาร์จในการเสียบเปิด กับแอมป์จิ๋วเราทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ทุกแรงดันด้วยนะครับผมสายชาร์จอย่าใช้นะครับ แนะนำเป็นอะแดปเตอร์ตัวนี้ถ้าเราไปร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ไปบอกว่าพี่ขออะแดปเตอร์นะครับแปลงไฟจาก AC เป็น DC แรงดันสูงๆเข้าไว้นะครับผมไม่ใช่สายชาร์จไม่ใช่หัวชาร์จนะครับ ถ้าทางที่ดีนะฮะแนะนำใช้เป็น switching นะครับผม นี่ อย่างผมก็ซื้อมานะเนี่ย ผมก็ซื้อมาใช้นะครับ switching นะเพราะว่า บางทีไปลองแอมตัวแรงๆใหญ่ๆผมก็ซื้อเนี่ย switching ตัวนี้ผมใช้อยู่24โวลต์10แอมป์นะครับผมเนี่ยตัวเบอร์เริ่มเลยนะฮะตัวเบอร์เริ่มเลยนะครับ ดูวงจรข้างในมันเต็มๆเลยนะครับผมตัวเยอะๆเยอะแยะหมดเลยนะฮะ ก็บางทีก็อย่าไปใช้นะครับไอตัว switching ที่เพียวๆผอมๆเนี่ยมันเป็น switching ของไฟ LED นะครับที่มันจ่ายกระแสไม่เยอะนะครับผมกำลังวัตต์น้อยๆนะฮะตัวนี้ก็คือเอามาใช้กับแอมป์จิ๋วเราไม่ค่อยได้นะครับ โอเคนะฮะ ก็ วันนี้จะมาแชร์อะไรประมาณนี้นะครับผมว่าอย่าไปใช้หัวชาร์จเปิดแอมป์นะครับผมให้ใช้ เป็นหัวอะแดปเตอร์นะครับผมอะแดปเตอร์ AC/DC นะครับแล้วก็ใช้เป็น switching แทนนะครับแรงดันถึงแอมป์ถึงนะครับ เราจะไม่เจอปัญหาแอมป์เราพังแน่นอนนอกจากว่าชิปไหมอันนี้คืออยู่ที่การเปิดของเรานะครับแล้วก็พวกไฟเกินอันนี้เนาะ โอเคครับผมเรามาระวังนะครับในการใช้งานนะครับผมจะปีใหม่แล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนนะฮะใช้งานแอมป์จิ๋วของเราอย่างปลอดภัยจนถึงปีหน้าเลยนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากที่ดูจนจบคลิปนี้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆท่านผมไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าหรือผู้ที่รู้เท่าไม่ถึงการนะครับอยากให้แชร์ไปนะครับให้บอกไปทั่วๆนะครับผมจะได้ไม่ต้องเอาแอมไปซ่อมกันนะครับผม นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับผมว่าผมจะมาแชร์จะมาสอนอะไรเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายขอให้สนุกกับงาน DIY ขอให้สนุกกับการฟังเพลงครับ